โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นวะ
ลาก่อยลาก่อยเลยลาก่อย
โอ้โห เละ
อือหือ
เฮ้ยมีเบสยักษ์ด้วยโอ้โห
เราจะขอยืนอยู่เงียบๆตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสกับพี่กิตอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft เหมือนเดิมค่ะ มาอยู่กันในด่านซ่อนแอบนั่นเอง วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษด้วย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไก่มา แนะนำตัวกันเลย
ไก่จิกกับไก่จิก
ไก่จิกว่ะ
ไก่จริง
ใครคะ ใครคะ และครูนี่ใครคะ
เดี๋ยวคุณนะคุณซ่าครับผม
ทำไมต้องทำเสียงอย่างนั้น
ต้องทำอย่างนี้ ผมอีวะเกมจับแก้ว
อุ้ย ทำไมกดผิด
กลายเป็นม้า
ไก่หมาเฉยเลย
อีกคนใครเอ่ย
ดูให้คงครับ
มาโจชูกกิฟครับผม
อ้าว
เอาพร้อมกันแล้ว
กะกีบ มาเลยอีกคนนึงไม่ต้องแนะนำงั้นเราเริ่มเลยดีกว่า
เย่
อ้าวเดี๋ยว งอนโอ้
เออแนะนำ
คุณลูวี่คุงนั่นเองฮะ
เย
สวัสดีค้รับผมรูวี่คุงครับ
สวัสดีครับฮัลโหลโอเย่ไป
อ่ะ พี่กิตอธิบายกติกากันเลยค่ะ
อธิบายกติกาครับก็คือคนที่ไปแอบก็คือแปลงร่างเป็นสัตว์อะไรก็ได้ครับแต่เช่นเป็นหมาเนี่ยหมาเอาตูดถูพื้นเงี้ยนะแล้วเราเอาไปแอบในฝูงสัตว์ฮะซึ่
โอ้ย
งหมามันจะมีบั๊กอยู่คือ ถ้าเกิดเราไปตีตอนที่มันหมามานั่งเอาตูดถูพื้นอยู่เนี่ยเราก็จะได้ skin นี้มาครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราต้องฆ่าหมาที่มันเดินปกติครับอย่าไปฆ่าหมาตอนเอาตูดถูพื้นอย่างนี้
โอเค โอเค
โอเค
นะฮะ
รับทราบ
เดี๋ยวคราวนี้นะคะ เราจะ ไปเลือกว่าใครจะเริ่มก่อนเป็นคนหา
น่ารักดอก
เพราะฉะนั้นเราไปหา
แล้วก่อนนะ เราบอกว่ามีบทลงโทษนะตอนคนแพ้นะฮะก็คือมีนับคะแนนด้วยนะฮะ
อ้าว
โอเค เดี๋ยว
เฮ้
โอเค
จะแจ้งอีกทีนึง
ยพาไปดูเลยบทลงโทษของเราคืออะไร
อ้าวงั้นมาเลยมาเลยค่ะทุกคน <laughs> หมาถูก
หมาตูด
เราสไลด์ตูด
หมาสไลด์ตูดนะฮะ
สไลด์ตูด
โอเคน่ารักก็ดู
สไลด์ตูดสไลด์ต
เตะตูด
ูด
โอ้ย
หมา
ตรงนี้คือบทลงโทษของเรานะ
คนที่เป็นนะคะ หรือคนที่แพ้ก็คือต้องมาตีกล่อง lucky block แล้วก็พูดเป็นตุ๊ดไปด้วยจนถึงเส้นชัย ส่วนผู้หญิงเนี่ยคือเป็นทอมไป
ผู้หญิงไม่เสียอะไรเลย
ผู้หญิงไม่เสียอะไรเลยบอกเลยจริง
แย่
แย่มากจะบอก part ที่แล้วผมก็พลาดไปแล้วรอบหนึ่ง
โอ้โห
ไปงั้นเดี๋ยวคราวนี้นะคะ
นะก็ ไป
ไปเอาดอกไม้สีเหลืองกับสีแดงมาเตรียมโอน้อยออกว่าใครจะเริ่มก่อน
ปิดเกมหมดยังเนี่ย
ปิดแล้ว โอ๊ย
โอเคปิดแล้วโอเคชัวร์
ดูไก่เต็มเลย
จะตีคืนไม่ต้องแล้วขี้แค่ตีดูว่าปิดเกมหมดหรือเปล่า
โอเคปิดแล้ว เย้
เอาดอกไม้มา
ตัด <laughs> ดอกไม้
โอเคค่ะ แล้วก็เตรียมโอนอยออกกัน
คือล้อมวง
โอเค
มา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 หามาให้มามา
แป๊บนึงแป๊บนึง
แกะไก่มองหน้าอีกแล้วอะเฮ้ยมีอะไรวะ
จะ มีปัญหาหรือเปล่า
กดผิด
นี่ไง
มา
โอเคค่ะมายันยิงยาวปากกระเป๋า
อย่าได้มาเอาหน่อยออกไม่ใช่เหรอ
เออรู้แล้ว
ก็ใช่ไง
เห็นไหมไม่มีคนทักนี่แป๊กเลยเนี่ย
<laughs>
ถึงโป๊ะ
โอนอพี่กิตโอนอยออกดิโอนอ
ตึงโป เอาได
น้อย
ชุบ
ด้อก
อ้าวแกเป็นคนแรก
อ้าวเกสเป็น
มีความเหลืองอยู่ดนเดียว
มีความเหลือง
คนแรกนะฮะ
โอเคทุกคนเข้ามาที่ห้องก่อนนะคะ
ครับ
ดอกไม้วางไว้
ห้องแห่งความลับ
นะ ห้องแห่งความรัก
รับเลยเหรอ
รับ และโอเค
อืม
นับ1 2 3 4 5
เอาอีก
เฮ้ย
6 7
นับแล้วเหรอ
เดี๋ยว
8 9 10 11 12 13 14 15 16
ใจเย็นใจเย็น คือให้กินเหรอหรือไง
ไม่ใช่
17 18 19 20 20แล้วกระดกแป๊บ
เราไม่ต้องกินเราไม่ต้องกิน ให้คนหาย เฮ้ยมันอะไรกัน
เดี๋ยวใจเย็นยังไม่ได้คิดจะแปะจะซ่อนเลย
เปลี่ยนมุมมองเป็นมุมมองเปลี่ยนมุมมองเป็นมุมมองบุคคลที่สามด้วยเพื่อบังคับง่ายขึ้นเนี่ย
อ๋อโอเคครับ
เมื่อกี้ตีเล่นอยู่กับ majo ก็แทบจะตายอยู่แล้วเนี่ยยาก
แอบได้ไหมอ่ะไม่ได้เนอะ
ฮะแอบไหนอ่ะ
ได้ได้
ได้แน่นะแอบยังไงอ่ะ
ได้ อย่า
ก็โหลด
ขุดดิน อย่าขุดดินก็พออย่าขุดดินลงไปข้างล่างก็พอ
โอ้ดัก กำลังจะขุดเลย
อย่าขุดดินลงไปข้างล่างก็พอ
ถ้าเกิดมันหันหน้าเยอะๆมันจะแปลกใจไหม
อ๋องั้นก็แปลว่าขุดดินด้านข้างได้
อย่าขุดลงไปข้างบนข้างๆอย่าขุด
ทำลายแมปกันใช่ไหม
แต่จะโกงให้ได้เลย
อย่าไปทำลายแมปนอกจากขุดใบไม้อะใบไม้ได้ ใบไม้อยู่ข้างบนเนี่ย
แต่ว่า
นี่ตะเกียบไปไหนเนี่ย
ใส่นอนแล้วเราก็สบายใจ
เก็บไปไหนอะ
อ้าว
นี่อย่างเงียบสิ
ยายเคฟสิใจคอไม่ดีเลย
อ๋ออยู่ไหนนะเมื่อกี้เห็นตีแป๊บๆให้เอากล่องมาวางตรงนี้วะ เอาบล็อกมาวางอุ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไม่วัวไปลุมแกะ
เกิดอะไรขึ้น
หรือว่าจะเป็นอุ๊ยนั่นหมาสไลด์ตูด
เฮ้ยหมาใช่มีหลายหมาในหมาสไลด์ตูด
อยู่ข้างๆผม
ใครเหรอ
หมาสไลด์ตูด
<laughs> อันนี้มันนัดกันมาแล้ว
เฮ้ย 3-4 ตัวในเท่านี้หมาสไลด์ตูด
ไม่ใช่หมาเหรอไม่ใช่แหละ
เอาเรียบร้อย
มัวแต่หมาจะไล่ตูดอยู่นั่นแหละ
เห็น
โอ้โหสัตว์เงียบไปสักนาน
โอ้แล้วเงียบไปนะเงียบแบบว่า
อยู่ไหนกันอีกเนี่ย
มาเหนือมากมาย แล้วคือผมต้องทำอะไรต่อ
ปีน ก็ต้องมาช่วยเกสหาเพื่อนคนอื่นต่อค่ะมาช่วยกันฆ่า
ใช่ครับ บอกไปว่าเราสามารถหาคนได้
แล้วคนมาช่วยได้แต้มเลยไหม
โอเค
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
อ้าว
แต่ว่ามันก็ใจไง
คือแค่
มันก็ยิ่งทำให้แย่ขึ้นเลยดิ
เดี๋ยวตอนถ้าเกิดเกสโดนเนี่ย ถ้าเกิดเกสโดนเนี่ยเกสก็จะไปช่วยมันก็อยู่ที่ว่าเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้มันนี่มัน Dead by Daylight ชัดๆเลย
อ๋อ
เราเห็นม้าโหด
มาปีนต้นไม้ได้ด้วยเว้ย
ม้าโหด เฮ้ยเราเห็น NPC เดินถอยหลังได้ไงเนี่ยโหดจังเลย
เดี๋ยว แล้วนั่นม้าอะไรใครมาทำร้ายคนนึง
ไปม้าโหด
NPC ว่ะ NPC เดินถอยหลังว่ะ
แถวนี้ม้าเถื่อน ไม่น่าจริงอยู่ไม่ได้
เหลืออีก1 นาทีแล้ว ช่วยด้วยมาโจช่วยด้วย
เดี๋ยวสิผมหาอยู่ อ้าว
นี่อยู่ไหนนะ
อ้าว
ไม่เห็นคุณเกสหรือว่าใครมาแถวนี้เลย รู้สึกเงียบมาก
บ้านไปแล้วเขาบ้านไปแล้ว
ตรงนี้มีแต่ฝูงสัตว์รอบๆกายเรารู้สึกผ่อนคลายเหลือเกิน
โอ้ผ่อนคลายนะ
ได้กลิ่นขี้ไก่
ใจ เฮ้ยเกตไปไหน
คนเยอะ
คนเยอะอ่ะแล้วแย่งเล่นเป็นคนแรกอย่างเงี้ยโหสัตว์ยิ่ง
ทำไมมันเยอะจัง
โคตรเสียเปรียบบอกเลย
เฮ้ยอย่างน้อยเกตก็ได้1 คะแนนแล้วอ่ะ
ตายแล้ว มีแหลกชั่วคราว
แจกนิดนึงครับ
เพราะสัตว์มันเยอะ
เยอะมากพูดเลย
เกเจอได้ไงวะเมื่อกี้โอ้สุดยอด
โคตรแย่
เรียกว่าดวง
ทำไมต้องเรา
บอกแล้วอย่าเอาหมาถูตูด
เขาไม่ได้เอาหมาด้วยประเด็น
ไม่ได้เอามาหนู เอาไก่
ทีมว่าโดน เฮ้ยพี่นี่เป็นไก่โต้งเลยนะขวัญขันยามเช้าเลยนะ
ไก่มันเยอะมากตอนเนี้ย
ไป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  go go go
บ้านอยู่ไหนเนี่ยบ้านอยู่ไหน
บ้านเพชรบ้านเพชร
นัดเจอกันที่บ้านนัดเจอกันที่บ้าน
โอ๊ย เอา
การ
เดี๋ยวผม
งี้เลยเหรอ
ดักตีมีการดักตี
หาบ้านไม่เจอ
นัดเจอกันที่บ้านนัดเจอกันที่บ้าน
โอ้ยโอ้ย การดักตีครับมีการ
นัด
นอกเกมมีนอกเกม
เจอนัดเจอ
มีนอกเกมมีนอกเกม
นัดเจอที่บ้านนัดเจอที่บ้าน ซ่อนกันดีนะซ่อนกันดีนะ
อย่า
มีนอกเกมมีนอกเกม
เกิดขึ้นใต้น้ำอีกแล้ว What
เอา
สรุปคะแนนนะคะพี่กิต1
มีร่างก๊อปปี้
ครับ
คะแนน newkung 1คะแนน เกต1คะแนน ลูวี่1คะแนน majo 0คะแนนค่ะตอนนี้ค่ะ
เย
อ๋อ้ โคตรแย่
ต่อไปเป็นตามาโจหาแล้ว
majo เป็นคนหานะคะไปเอายาก่อนเลยหยิบ้
โอ
ในกระปุกนี้ค่ะ
โอเคนะแล้วไงต่อ
ก็นับ1 ถึง 20ให้คนอื่นไปซ่อนพอครบปุ๊บกระดกน้ำยาแล้วก็หาเลย
ครับ
ไป
นับเลย
3 2 1
เดี๋ยว
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่นับงั้น
1 2 3 4
ไปด้วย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 
5
พี่กิ
ไปด้วย
6
ตอย่าตามมา
7
อย่าตามมา
8 9 10 10เอา10ไปดีกว่า
20 20
ไปนี่
20
เอา เปิดกระดกมาแล้วที่หาย
โอเคงั้นออกมาหาเลยออกมาหาเลยนะ
ไม่เป็นไรก็ออกมาหาเลยออกมาหาเลย
มันคือน้ำยาอะไรอ่ะ
อมฤต
อ่อนแอ
จ้าครับ เอาเกตออกไปแล้ว
ตื้อดึงตื้อดึง ตื้อดึง
เฮ้ยหล่นหล่นหล่นไม่หล่นไม่หล่นอ้าว ไม่ใช่คุณโดนเจอแล้วอะ ทำไมเจอง่ายจังอะ
โหดร้าย
รู้สึกพี่นิวโดนหนูฆ่าเยอะสุดแล้วเนี่ยที่เล่นมาเมื่อกี้
ทำไมเจอง่ายจังอะตรงไหนนะ
ใครตายเนี่ยเดี๋ยวเมื่อกี้แกไม่ได้ดู
นิวคุงนิวคุง
นิว
นิวคุง
กำลังเล่นเล่นเฉยๆอยู่
คุงศูนย์ว่ะติดลบ
ผมช่วยได้ใช่ไหม
ต้องมาช่วยตีด้วยครับหาช่วยหาเพื่อให้คนอื่นไม่ได้คะแนน
ชิบหายแล้ว
ไม่เจอตรงไหนอะ
ไอ้นิวมันรู้อ่ะคือแบบมันรู้อ่ะอยู่กับเราตลอดอ่ะ
อ๋อ
กำ
เดี๋ยวแก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น โอ้ my god
เรียบร้อย
เอาเรียบร้อยเลย
ติดลบว่ะ
จบเลย
พี่กิตเหลือแค่เราสองคนแล้วล่ะ
โหดร้าย
ใช่
อีกกี่นาที
อีกประมาณ 1 นาทีครึ่งฮะ
เราเป็นไก่แจ้
โอเค
เราเป็นไก่แจ้ขันยามเช้า
เหลืออีก1 นาที
อรุณเบิกฟ้า
นกกาโบ
นกกา โบยบิน
ออกหากินล่าเริงแจ่มใส
หากินล่าเริงแจ่มใส
เฮ้ยเราเห็นหมดเลยทุกคน
โอ้ my god
โอ้แต่ละคนนี่โหดร้ายมากฆ่าทุกตัวเลย
ยิ้มให้แก่กัน
เอาละ
เอ๊ะอยู่ในนี้
เดี๋ยวละ
โอ้ยไม่ใช่พี่
เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่ทุกคนเขาอยู่นี่
โอ้โห เนียนมาก
อย่า อย่าฆ่าไก่อย่า อย่า อย่า ตาย
แล้ว กระดูกเต็มเลยอ่ะ
ไก่อยู่ไหนวะเนี่ยทำเลยนะ
เย่
เฮ้ยตอนแรกจากศูนย์เนี่ย
เฮ้ย โห
เมื่อกี้น่ะใครเป็นคนโดนหาเจอคนแรก
เขา
นิวคุง
แล้วแต่วิดีโดนหาง่ายมาก
นิวคง
งั้นนิวคุงเป็นคนต่อไป
เอาดาบแล้วก็ กระดกน้ำยาเลยกลายเป็นคนหาคนต่อไป
แป๊บนึงนะ
คือเอาดาบ
อย่าเพิ่งไปดิใจเย็นลุยใจเย็น
สัต
ใจเย็น
ลูวี่รีบลูวี่รีบ
ว์เอาดาบไป
ยายนะ
ใจเย็นใจเย็น
สัตว์เอาไว้ที่ไปได้ไหมดาบ
ได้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 
โอ้ยอ่ะ
แปลว่าตีผู้เล่นไอ้ผู้ล่าได้ใช่ไหม
โอ้เดี๋ยว
ไม่ได้ตีไม่ได้ตีไม่ได้
ได้
แล้วดาบไปทำไมอ่ะ
ไม่ใช่เอาตีสัตว์ไง
เอาไว้ตี
อ๋อ
สัตว์ไว้แปลงไง โอเคค่ะพร้อมยัง
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับผม
ครับ
พร้อมแล้วงั้นเราก็ไปกันเถอะค่ะทุกคน
ไปแล้วครับ อ๋อ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 13 14 15 16
I love you
เฮ้ยนับไวไปมั้ง
17 18 19
นับไวไปมั้ง
20
ทำไมนับไวจังวะ
20นะกินไงวะ กินไง
ขวา
ขวา
ทำไมรับเร็วจังเลยรีบจังเลย
กดค้าง
อุ้ยล่วงล่วงล่วงอย่าล่วงอย่าล่วงอ้า
ทำไมวะ
มันฟันไม่โดนนะ
เฮ้ยม้าอยู่บนหลังคานั่นน่ะ
อยู่ไหนกันอุ้ย ตกใจ
ทุกคนเห็นอย่างที่เกดเห็นไหม
ไหนอะ เห็นอะไรอะ
Oh my god
หา
อุ้ยล่วงไม่เอาอย่าล่วง
ไปไหนอะ
ดึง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  โงใจเย็น
นิวคุงใจเย็นๆนะ
จะเพิ่งไง ไก่ต้องออกไข่เนี่ยนี่ออกงี้เลย
แล้วไม่เฉลยเขาทำไมเล่า
ไก่ต้องออกไข่
อยู่ไหนวะ
ไก่มีสปิน
Oh my god
สารภาพมา
เอ๊ะเป็นไก่เดี๋ยวย่างไก่ก่อน
ใครเป็นไก่เหรอ
มองไม่เห็นพี่นิวเลย
ไก่ต้องย่างไก่ชา
ไก่อยู่ไหนทุกคน เกดก็เป็นไก่เกดใบให้
แต่หนูก็เป็นไก่
นี่จะเป็นไก่กันหมดเลยป่ะ
โอ้เป็น ไก่กันหมดเลยแกงไก่
มีแก๊งไก่ หิวไก่ขอไก่สักตัวหนึ่งดิ
ไก่สีขาวๆอ่ะเป็นตัวสีขาวๆอ่ะสักตัวหนึ่ง
ก็สีขาวๆหมดป่ะ
ไก่ย้อมสีได้ด้วย
เกดเป็นตัวสีขาวๆอ่ะบินได้
เฮ้ยเราเห็นใครอยู่บนนั้นน่ะ
ไหนวะไหนวะอยู่ไหนอ่ะ
เราเห็นอยู่บนนั้นน่ะ
เหยียบไปเลย
ไหนวะ
เรียบร้อย
นั่นน่ะ
อย่า
นี่ผมนี่ไก่บุญวอล์กเลย
ไก่บูนวอล์กอ่ะ
ไหนกันวะ
อุ้ย
ปีนี้ก็ทำเต็มสุดนะคะอย่าลืม
อุ้ย โอ้ย เดี๋ยวคงเห็นแล้ว ไม่เดี๋ยวคงเห็นแล้วไม่
ขอแต้มหน่อยเถอะได้โปรด
ไม่ มาโจรรอด้วยช่วยด้วย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ติดลบติดลบเลยติดลบ
โอ้พอดีหมดเวลาพอดี
หมดเวลาเลยเหรอ
เอา
ฆ่าได้แล้วก่อน
เอเวอร์ลาสคิว
อะไรวะ
ลัด
โอ้
พี่กีดอดกินค่ะ รู้ว่าจะมาล่าหนู
เอื้อ
เกจะสรุปคะแนนนะคะ
เอื้อเดี๋ยว
เมื่อกี้ค่ะเกทำไม
เอาเราวิ่งแอบอยู่ในนี้
ตอนรอบแรกก็ฆ่าไปแล้วอะไรฆ่าคืนไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เราเพิ่งเข้ามา
อ๋อ
เอามาโอเคเดี๋ยวเกสสรุปคะแนนแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
พี่กิตเนี่ย2คะแนน
โอ้โห
ต้องจะได้3ให้อีก
แล้วก็เกส3คะแนน newkung 2คะแนนเหมือนกัน รูวี่ก็2คะแนน
ครับผม เย
มาโจ 3คะแนน
้
เย
เฮ้ยถ้าเกิดเท่ากัน3คนนี่
่
อ้าว
เป็นตุ๊ด3คนเลยนะอ้าว
ใจร้าย
โหด แล้วก็มีเพื่อนอ่ะ
ใจร้ายใจร้าย
อย่างน้อยก็มีเพื่อนแล้วกัน
แล้วก็มีเพื่อนนะ
ใจร้ายใจร้าย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
คนตายคนแรกก็
ใจร้าย
ใจ
พี่กิตนั่นเอง
ให้ได้เกิดมัน
มา
ใจร้ายใจร้าย
ต่อไปตาใครโอ้ยพี่กิตเราเป็นนี่
ใจร้าย
ใช
หว่าป้าเอาของเอาของเอาของ
่
ไปแล้วพี่กิตหนีแล้ว
ออกไม่ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวช่วย
โอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งใจเย็น
โอ๊ย
ไม่ได้เกิดเลย
เอานับมา 1
โอเคโอเค
เอานับแล้วว่ะ
2 3
เอาเฮ้ยนับแล้วเว้ยโห
4
โอ้มืดเลย
5 6 7 8 9
เท่อย่างโฉด
10 11
พี่ลูวี่ไปแปลงร่างก่อนเหรอ
2 13
แปลงครับแปลง
4 5 6
16แล้ว 17แล้ว
7 8 9 20ลูวี่คุง
18 แล้ว
เย
แล้วคนเดีย้วเอา say hi say hi say hi
โอ้โหเก็บแต้มรัวๆว่ะ
say hi say hi
พี่นิว
โอ้โห
พี่นิว
สุดยอด
เรียกอะไรผม
เดี๋ยว
ให้ตายเถอะ
ตัวไหนหน้า ตัวไหนหน้าอยู่ไหนหน้าหมูสปินหมูมีสปิน
แม่หมู
เหลือใครบ้าง
เอ้า
6
เดี๋ยว
5 4 3 2 1เย้
โอ้ย
พี่กิจเจอกี่คนอะ
สอง
สองคนไง
สองคน
มาโจโดนฆ่า2รอบใช่ไหม
โอ้โห
yes
พี่บอกแล้วอย่าไปช่วยเขาคนเนี้ยเห็นไหมล่ะเขาก็ฆ่าเราอีกรอบนึง
ต้องมาโจแปลร่างเป็นnewkungมายืน
มาโจ
คนเนี้ย
นี่เหรอ
ฮะโอ้ยโอ้โห
เอ้า นี่เหรอ เฮ้ยแปลง
ไหนอะไหนอะ
เป็นเกมมาเดินคู่ไม่เฉยเลย ทำเป็นเนียนมาหาตีสัตว์ช่วยอ่ะโอ้โหสุดยอด
โอ๊ยตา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 ย
จริงเหรอ
ได้
โอ้โห โคตรเนียนนะ
โคตรเลย ก็ว่าเอ๊ะทำไม
อ๋อเนี่ยเหรอ
เออใช่พอเป็นเกมมันยืนตีสัตว์ช่วยเฉยเลยเอ๊ะก็ว่าไอ้เกมบอกไม่ช่วยตียังไงวะมันยืนตีเฉยเลย
อ๋อ
อ๋อเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
เอ้ย
ใช่ใช่
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจเล่น
โอเคเดี๋ยวเกจะขอสรุปคะแนนอีกรอบหนึ่งนะคะ
อ่ะฮะ
พี่กิตได้ไป4คะแนนเลยทีเดียว
เอ้ยโอ้โห
เกตได้ 3 newkung 3เพราะเมื่อกี้ซ่อนได้
มาขโมย skin
อ่ะฮะ
ลูวี่ก็3เหมือนกันเพราะซ่อนได้นะคะ
เย
แล้วก็มาโจก็3ตอนนี้เนี่ยพี่กิตนำ
้ โอ้ย
วุ้ยวุ้ย
เฮ้ย
วุ้ย
แต่คุณวีคนเดียวแล้ว
เดี๋ยว
แน่นอน
วุ้ย
นี่คือปลอมไง
คือปลอมกันแบบว่าโคตรงง
เหลือ ตอนนี้เหลือแค่คนเดียวที่จะต้องหาใช่ไหมคะ
ใครเป็นลูวี่เหรอ
รูวี่ใช่ไหม
ฮะ
ใช่
อะไรเหรอ
คนอื่นเขาหากันหมดแล้วเหลือรูวี่คนเดียวไง
อ๋อใช่ ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ลูวี่คนไหนอ่ะ
คนนี้คนนี้
คนไหนอ่ะ
<laughs>
โอเค รูวี่ไปเอาน้ำยาเลยค่ะน้ำยาเลยไป
น่าจะมีเกมสุดท้ายเนอะ
2 3 4
เร็วมากนับเร็วมาก
5 6
นับเร็วมาก
7 8ช้าแล้ว9 10 11 12 13ช้าไป
เร็วมาก เอาช้ากว่านี้ดิ 11 12
15 16 17 18
โหนี่เร็วเกินว่ะ
เฮ้ยหาที่ก่อน
9 20เอาแล้วนะ
มันไม่มีที่จะแอบแล้วนั่นเนี่ย
หนึ่ง
เฮ้ย
หมดเวลาแล้วก็ตายพอดี
สวัสดีค่ะ
โธ่
ไม่
สวัสดีค่ะ
พี่กิตตายพอตายตอนที่ยังไม่หมดเวลาไง
เอาอะไรวะ
อ้าว
ชิบเป๋ง
โอ้ยอ้าว กะตีเล่น
นี่ใครวะเนี่ย
โอ้โห
คนนี้ใครอ่ะ
ให้ตายเด้อ
แปะนั่น
แล้วเนี่ยใครเนี่ย
เราเองไอ้โอ้โห
ไก่โหดเวอร์
ไก่โหดไล่จิก โอเค
มาเดี๋ยวเกสสรุปคะแนนแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
มารวมกันที่บ้าน
เฮ้ย what the ตายได้ไงอ่ะ
ตอนนี้ทุกคนคะแนน4คะแนนเท่ากันค่ะ
เฮ้ยโอ้โห
ใช่เหรอทุกคนเลยเหรอ
ทุกคน
เย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ใช่
้
เดี๋ยวนะทุกคนดิ
ทุกคน
ทุกคน4คะแนนเท่ากันน่ะ
ตีเกมหมด
ได้ไงอ่ะ
โอเค เสมอไม่มีใครเปิดกล่องเย
อันเดี๋ยวเรา
อุ้ย
้
มาโอนในออกอีกรอบนึงว่าใครจะโดน
อ้าว
ฮะ
อ้าว
โดนอีกล่ะ
ครั้งสุดท้ายนะคะเป้ายิงจู
เดี๋ยว
นี่ใครอ่ะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวผม กลับไปตัวเองก็ได้นะ
มงคลไปหมดแล้ว
งงคนเมเจอร์
งงคน
มงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนอ
ภูมิใจเสนอ
ตุ๊กแก
เดี๋ยว เดี๋ยว
มาค่ะโอนอ
เอาดอกไม้หาย ดอกไม้หาย
ไม้หาย
นี่กันมี
เดี๋ยว กลับร่างจริงก่อนกลับร่างจริงก่อน โอเค
สีเหลืองสีเหลือง
สีแดงสีแดง
อ้าวไหนร่างจริงหนูวะ
นี่สีเหลืองอยู่ในตู้อยู่ในตู้สีเหลืองอยู่ในตู้ เหลืองอยู่ในตู้โอเคพร้อมยัง
พร้อม
อ่ะ
โอนอ
5 ปีผ่านไป เฮ้ย
เหลือง
เฮ้ยเหลืองเหลืองเฮ้ยเหลือง
เอาใหม่เอาใหม่ต้องเหลือคนเดียวต้องเหลือคนเดียว
เหลือง เอาแค่เหลือน้อยกว่าแล้วเป่ายิงฉุบอ่ะ
เฮ้ย
ไม่
โอ้
มันจะเป่ายังไงอะพี่
เอาผมมีของไง
1 2 3โอนอ
อ๋อ
ยออก
คุณกิต
อะไรวะ
เดี๋ยวทุกคนให้พี่กิตไอ้นี่ก่อนทำใจก่อน
โอ้
พี่กิตมาเอายา
โอ้
คือ ทำยังไงกันมั่งอะอยากรู้
พี่กิตนับเลย
ฮะ
เดี๋ยว
1
เอาเล่นใหม่เหรอ
2
เปิดเรื่องไงก็คุณกิตเป็นคนหาย
3 4 5
รอบตัดสินไหมคะ
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 7 8 9 20เงียบเลยเงียบกันหมด เงียบเลย เงียบเชียบเงียบเชียบ
มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลข
เงียบเชียบเงียบเชียบ
หมายเลขที่ท่านเรียก
เกิดอะไรขึ้น
ดึงดึง อยู่ไหนกันนอ ไหนกันนอ สวัสดีค่ะ
เป็นอะไรวะ
เนี่ย
คนนั้นต้องเป็นตุ๊ดด้วยกันกับmajoแล้วล่ะ
คนโกหก
<laughs> มาโจต้องหาให้เจอจะได้มีเพื่อนวะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสิ
ถ้าเจอผู้ชายนี่ทอมกับบี้เลยนะ กับตุ๊ดเลยวะ
มันจะดียังไงเอ๊ะ
ทำกับตุ๊ดดิ
เออทอมกับตุ๊ดเลยวะ พี่กี่นาที
1 นาทีครับ
โอ้ยทุกคนใจเต้นตึกตัก
แล้วใครปลอม skin ผมอะนะ
อยู่ไหนกันเนี่ย
ประมาณที่พี่กินมาตีซ้ำอีกทีฮาเลย
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
แล้วรูบี้แถวนั้น
เฮ้ยชิบหายแล้วเราพูดไปแล้ว
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
ไม่บอก
อยู่ในปาร์ตี้
พอดังกับไฟเออร์
อ๋อ กี่วิกี่วิกี่วิ
มาเงอะ
30 วิ
เฮ้ย
ทำไมเราต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะเหมือนฟ้าประทานมาเหมือนลงโทษเราเลยอ่ะ
อยู่ไหนนี่
โคตรแย่
อยู่ไหนนี่
โคตรเก่งโคตรเก่ง
ไอคนกินต้องเป็นหนูสิ
อีกกี่วิอีกกี่วิ
อยู่ไหนกันวะ
อีกกี่วิ
กี่วิ
10 วิเนี่ย
มีไก่กระโดดออกไปว่ะ ใครวะ ไก่กระโดดขึ้นต้นไม้
อยู่ไหนวะ
ต้นไม้สูงด้วยนู่นนู่นบินไปน้ำตกแล้วน้ำตก ตัว คนล้อแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเราเห็นแล้วเราเห็นแล้วไม่
เจ้าหนูเองหนูเองอย่า
กี่หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วชิบหายแล้ว
เย้
เธอคงต้องไป
ขอเพื่อนคนหนึ่งได้ไหมฉัน
อยากได้ใคร request มาดิ
ตีนิว
เดี๋ยว
อยู่ไหนอะ
โคตรปรารถนา
หมดลาย
ไปแอบอยู่ไหนกันเนี่ย
โคตรปรารถนา
เดี๋ยวจะตีผม
โอเค newkung โหผู้หญิงขออ่ะ
ก่อนนะเมื่อกี้ไปแอบตรงไหนกันเนี่ย
ฮะ
ผมแอบอยู่ตรงต้นไม้
หนูอยู่บนต้นไม้ค่ะ หนูอยู่บนต้นไม้หนูไม่
โอ้ยบนเสา
ไก่
อยู่บนเสาที่เดิมอะนะ
อ้าวพี่นิวตายแล้วเนี่ยไง
ก็แปลงร่างเนี่ยให้ตี
<laughs>
ห้าสี่เอ้ยไก่มาว่ะ
majo ต้องแบบว่าเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดเหมือนกัน
ไก่ไก่ไก่ลงไปอยู่กับ majo ไป5 4 3 2 1เริ่ม
ในสคริปต์ผมครับ
ฮะสคริปต์ไม่ต้องมีครับตีเลยครับ
มันต้องมีสคริปต์ด้วยเหรอ
โอเคฮะก็ทำการเปิดแล้วนะครับ Oh my goodness
โอ้โห
ไอ้บ๊อบบี้
ดีป๊อก
บ๊อบมาเล่
โอ้ยตะบัตตะจากากากะ
เปิดไปเลยเปิดไปเลยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยไป่เลย
นี่มันบ๊อบ นี มันบ๊อบลาสไนท์
นี่
บ๊อบร้านไหน
โอ้ my goodness เจอสติ๊กฮะแล้วก็
จม
ตกใจอ้อตาย
อุ้ยโอ้โห
โหดร้ายอ่ะ
โหดมาก
จริงๆอ่ะผู้หญิงแค่เปิดเฉยๆก็ได้มั้ง
ไปผมหยิบไม่ได้เดี๋ยว
โหดมาก
อปัตเตอร์อ้าว
เฮ้ยฟักทอง
ทำไมมีฟ้าผ่าด้วยแวะ
สติ๊ก
อ้าว
อุ้ย
โอ้ my god ทำไมเสียงมันเยอะจุง
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงไหนคะ
นี่นี่อยู่นี่อยู่ตรงนี้
โคตรโกง
อ๋อซอมบี้
ไหนอ่ะ
นี่ไง
อยู่นี่
ซอมบี้อยู่นี่
อ๋อนี่ไง
เกิดข้างล่างนู่นน่ะนะ
โอ้อะไรวะนะ แม่
เดี๋ยว
เสียงดัง
เจ้า
แล้วทำไมซอมบี้หน้าแบบเนี้ย
ซอมบี้ม็อบ
ซอมบี้ไททัน
โอ้
อุ้ย
เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
โห
creeper
สปอนคีเปอร์
เอือ
โอ้โห โอ้โห
เราไปฆ่าไททันก่อน
โอ้โห
บางทีผมก็ไม่เข้าใจ
โอ้ยเสียงแม่ง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ละตัวช่างโหดร้ายพี่กิตปิดเลย
เราไปฆ่าซอมบี้ก่อน
ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง รู้สึกว่าเหมือนผมไม่ได้โดนทำโทษอะไรเลยแต่ว่ากะตายหลายรอบมาก
รอชมอยู่
ไม่พี่นิวอ่ะ
อะไร
ไม่ยอมมาอยู่ด้วยกันเนาะ งี้แหละอย่างงี้แหละผู้ชายก็อย่างงี้แหละ
เออ อ้าวอุ้ยเพชรเพชรเพชรท้องท้องท้อง
อ้าว
เราไปพูด
ผิดซะงั้น
อ้าวตีไม่ได้อ่ะกำ
มันแหลกเพราะไททันเกิด
แหลก แหลก
อู้ยพี่เกตพี่เกตพี่เกต
ฮะ อ๋อ
เฮ้ยโอ้โห ฟ้าผ่า
แหกแหก
อ๋อมา
ไททันเกิดที่ไหนเนี่ยมองไม่เห็นไททันแล้ว
อยู่ข้างบน
ข้างล่างไม่ใช่เหรอ ข้างล่างปะ
อยู่ข้างบนน่ะซาลามเกิดค่ะเนี่ย
มีสลาม ก็เกิดเลยเนี่ย
ใช่
โอ้ตายแล้วผมตายแล้ว
โอ้ตายแล้ว ตกมากระตกมา
ไม่ตกนะ
กระตก <laughs> เสียงไททันสุด
ใจเย็นใจเย็น เมียนมาใช่ไหมเนี่ย
ๆ creeper
เมอร์ก็มา โอเค เดี๋ยวเรามาลาท่านผู้ชมกันดีกว่าค่ะ
โอ้ย
ลาเลยลาเลย
เข้าบ้านไม่ได้
ตุยหลังเลย พี่นิวหัวงอน
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บานบาน
บานบานบาน
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดของพี่เกมแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย